สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ข้าวจี่อิหยังว้ากันนะจ๊ะทุกคน เมื่อเราปล่อยข้าวจี่ไว้กับตุ๊กตาหมี สภาพก็จะเป็นแบบนี้ ใครทำข้าวจี่ ใครทำน้องหมี พี่จี พี่จี ใครทำน้องหมี
จีบ่หูเด้กับป๊าป๊าให้น้องหมีมาเฝ้าจีอ่ะจีกับบ่หูเรื่องเด้ว่าน้องหมีคือเป็นแบบสี่นั่นน่ะนั่นน่ะไอแผนแล้วเป็นคนเฮ็ดเด้ป๊าป๊านั่นน่ะนั่นน่ะแล้วเรากำลังเล่นเลยนะ ป๊าป๊าตีไอแผนเลยนะ ป๊าป๊าตีไอแผนเลยไอแผนเป็นคนเฮ็ดนะ จีบ่ได้เป็นคนเฮ็ดได้ล่ะนะเบิ่งหน้าตาจีมีพิรุธหม่องใด จีบ่ได้มีพิรุธนี่ล่ะป๊าป๊าคุณน่ะเบิ่งไอแผนโดดดีดงโดดดีดงคุณน่ะไอแผนโดดดีดงเลยโดดดีดงเลย พี่ FC ว่าค่ะจีเป็นคนเฮ็ดหรือเปล่าครับ เบิ่งหน้าตามีพิรุธเปล่า ดูหน้าตาจีมีพิรุธมั่งใดครับ ดูเลยนะครับให้จีไม่มีพิรุธเลย ดูพี่แผนทีเนี้ยดูพี่แผนนะมีพิรุธสุดเลยครับพี่ ต้องเชื่อพี่จีนะครับ
เฮ้ยอ้ายบ่ได้เฮ็ดเด้อล่ะอ้ายมาเล่นหม้องที่จี้กัดซื่อๆจี้กัดจี้นั่นแหละเป็นคนกัดปะป๊าแผนมาเล่นซื่อๆแผนมาเล่นซื่อๆแต่แผนบ่ได้กัดเด้อล่ะ
จีบ่ได้กัดได้ล่ะ ป๊าป๊าต้องเชื่อจีได้ว่าจีบ่ได้กัดตุ๊กตาตัวนี้
ห้ามกินนะคายออกนะห้ามกินนะมันจะไปติดลำไส้นะ
อันนี้เป็นผู้สาวจีเนี่ยนี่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 ผู้สาวจีได้ละไอ้แผนนี่ ผู้สาวจีได้ละนี่นี่อันนี้ผู้สาวจีนี่นี่นี่จีจะข่มขืนเลยจีจะขืนใจผู้สาวจีนี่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 
ท่าอะไรนะเอาเล่นท่ายากอีกแล้วเอานะ
เฮ้ยคันแขวเด้เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาไก่ผู้สาวจีเด้แผนนี้นี่จีจะยิงแขวใจเด้ยิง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 
เอ้ยอ้ายบ่ไก่ดอก แผนมีผู้สาวแผนอยากมีผู้สาวเด้ นี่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  ยายจีนี่อาจจะคาบหัวจีเลย
จีอย่ามาไก่จีนะจีหวงผู้สาวอันนี้ได้นี่ผู้สาวไม่จีได้นี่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 
นี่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 อ้ายบ่ให้จีมีผู้สาว อ้ายบ่ให้จีมีผู้สาวเด้
นี่นี่นี่ผู้สาวจีได้นี่นี่นี่อีหล่าอีหล่ามานอนน้ำใหม่เด้อ อ้ายดิดูแลอีหล่าเป็นอย่างดีเลย อีหล่าคุมุ อีหล่ามีคุมุ ไอแผนอยังมากวนนะไอแผนไอแผนอยังมากวนจีนะจีกำลังมีความสุขกับผู้สาวใหม่จีอยู่นี่เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยอย่ามาไก่เด้ออย่ามาไก่เด้ออย่ามาไก่เด้ออย่าได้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 จีจัดการ
เฮ้ยอ้ายอยากเล่นนำจีซื่อๆอ้ายบ่อยากให้จีมีผู้สาวอ่ะนี่นี่นี่จีต้องเล่นนำอ้ายจีต้องเล่นนำอ้ายเด้อจีต้องเล่นนำอ้ายเลย นี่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  พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ข้าวจี่อิหยังว้าด้วยนะครับ จริงๆแล้วข้าวจี่เป็นคนกัดนะคะพี่ๆแต่ป๊าป๊า ติดลูกค้าอยู่ก็เลยไม่ได้หยิบโทรศัพท์มาถ่ายให้นะครับนี่ฝีมือพี่จีเองนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ